สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านนนนิพาแม่โจ้นะครับผมคลิปนี้นะครับเหมาะสำหรับลูกค้าที่ไม่เกี่ยงดีกว่านะครับไม่เกี่ยงบ้านมือหนึ่งมือสองลูกค้าที่แบบว่า worry เรื่องของราคาและความคุ้มค่านะครับผมอยากให้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ หน้าบ้านที่เราจะมาขายนะครับผมเป็นบ้านสองชั้นนะครับผมสามนอนสามน้ำนะครับผมเข้าจากซอยทุ่งหมื่นน้อยเข้ามานะครับประมาณสักสองกิโลเมตรก็ถึงโครงการแล้วนะครับผมให้ดูโดยรอบก่อนนะครับ โอโถงมากนะครับผมถนนสองเลนแปดเมตร มีรปภยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็มีคนสวนคอยดูแลหญ้ารอบๆบ้านให้เรานะฮะไม่ให้ดูรกนะให้ดูสะอาดตาตลอดนะครับดูสิครับนี่เห็นไหมโครงการนานแล้วนะครับแต่ว่าหญ้ายังดูไม่รกเลยนะไอ้ที่ล้ำๆมาก็จะเป็นของบ้านใครบ้านมันที่มันอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ถ้ามองไปดีๆก็จะเห็นนู่นนะฮะป้อมยามอยู่นู่นเลย นะครับใกล้มากนะฮะคือจากป้อมยามเข้ามาก็น่าประมาณสักร้อยเมตรก็จะถึงบ้านแล้วบ้านหลังนี้อยู่ต้นซอยเลยนะอยู่ซอยห้านะครับหลังนี้เลยหัวมุมนะครับผมเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักบ้านสองชั้นที่ผมจะขายหลังนี้กันแล้วราคาไปดูท้ายคลิปนะฮะแล้วคุณจะรู้เลยว่าบ้านหลังนี้ที่ผมเอามาขายคุ้มค่าแค่ไหนครับผมไปดูครับสิ่งที่ทุกคนต้องรู้นะครับบ้านโครงการจัดสรรนะครับมันมีค่าส่วนกลางโครงการนี้ค่าส่วนกลางปีละประมาณ แปดพัน บาทก็คือเขาจะมีพวกรปภนะครับแล้วก็มีคนสวนที่ผมอย่างผมแจ้งไปเมื่อกี้ตกเดือนละประมาณ หกเจ็ดร้อย เองคุ้มแล้วครับมีคนมาช่วยดูแลสอดส่องบ้านเราตลอดเวลานะครับบ้านหลังนี้นะครับอายุประมาณสิบปีนะครับผมสองเจ็ดศูนย์ทับสองสิบนะครับอันนี้ก่อนได้เก้าได้สอง บวกกันได้สิบเอ็ดใช่ไหมเขาบวกงี้ป่ะอ่ะไม่รู้นะครับไปบวกกันเองคือจริงๆแล้วอ่ะพื้นที่ของบ้านนะครับมันก็จะมีสนามหญ้ามีอะไรตามปกติแต่ว่าบ้านหลังเนี้ยเขาต่อเติมเต็มพื้นที่ก่อนหน้านั้นนะครับเขาตั้งใจจะมาอยู่พอดูจากการต่อเติมนะครับไม่ได้ต่อเติมเพื่อปล่อยเช่าหรืออะไรยังไงนะครับคือต่อเติมเพื่ออยู่จริงๆนะครับพอดูจากโครงสร้างแล้วนะครับก็คือว่าเน้นใช้งานได้ยาวๆอยู่ได้แค่ปีสองปีเองนะครับเขาไปซื้อบ้านใหม่อีกหลังนึงซึ่งอยู่ใกล้ๆนี่เลยนะสำหรับลูกค้าที่ถามว่าบ้านมีประวัติหรือเปล่าไม่มีนะครับที่ที่ผมมาถ่ายเนี่ยนี่คือเป็นเฟสหนึ่งนะส่วนเจ้าของจริงๆของบ้านหลังนี้เขาอยู่เฟสสี่อยู่หมู่บ้านเดียวกันนะครับใกล้ๆนี่เองนะก็สามารถไปมาหาสู่กันได้นะครับผมจุดแรกที่ต้องดูเลยนะครับนี่ จุดต่อเติมนะครับนี่ผมเข้ามาดูแล้วนะครับนี่คือห้องที่เขาต่อเติมต่างหากนะบ้านหลังอื่นไม่มีนะครับแค่นี้นะครับต่อเติมก็หลายแสนแล้วนะครับความกว้างประมาณสามเมตรลึกประมาณเก้าเมตร นะฮะเฉพาะตรงนี้ก็เกือบเกือบสามสิบตารางเมตรละที่ต่อเติมเพิ่มใครที่แบบว่าทำงานเป็นไลฟ์ขายของนะฮะคือสามารถใช้เป็นห้องทำงานได้เลยนะเพราะว่าห้องมันกว้างมากนะฮะหรือจะเอาไว้เก็บของหรือจะเอาเป็นห้องนอน ของคนเฒ่าคนแก่ที่เขามานอนบ้านเราก็แล้วแต่นะเพราะว่าลักษณะโครงสร้างนี้ใช้สำหรับอยู่ได้จริงๆนะครับโรงรถนะครับผมปูด้วยทรายล้างนะครับผมคือสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบการปูกระเบื้องนะทรายล้างที่ถือว่าเป็นตัวช่วยอย่างดีเลยนะครับนี่ผมบอกไว้ก่อนว่าบ้านเนี่ยสิบปีแล้วแต่ถ้าดูโครงสร้างดีๆนะครับบ้านเนี่ยไม่ช้ำเลยดูนี่แหละดูเสานี่เคยมีการทำสีรอบนึงเมื่อประมาณห้าปีที่แล้วนะครับเพราะว่าเขา ต่อเติมบ้านก็เลยลวดทำสีฝ้าแล้วก็ทำสีตามเสาต่างๆนะครับดูสิเข้ามาใกล้ได้ไหมนี่สียังไม่หมองเลยครับผมหน้าผมหมองกว่าสีอีกดูสิใกล้ไปหน้าผมนี่หมองกว่าสีครับผมขอเคลมสักสองคันก่อนละกันตรงเนี้ยผมว่ารถเก๋งน่าจะจอดได้แต่เป็นเก๋งซีดานไม่ได้นะฮะน่าจะเป็นเก๋งคันเล็กนะครับไอ้ที่เห็นนี่คือหญ้าเทียมนะครับไม่ใช่หญ้าจริง นะครับก็คือว่าใครที่แบบชอบความเขียวแต่ขี้เกียจตัดหญ้านะครับหญ้าเทียมช่วยคุณได้นะครับนี่คือพื้นที่ที่เขาต่อเติมและใช้หลังคาเป็น ซี แพ็ค คุมทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ใช้เสาคอสลอเป็นโครงสร้างใช้กันแดดกันฝนได้แน่นอนนะครับนอกเหนือจากนั้นคือแบบว่ายังสามารถเป็นพื้นฐานโครงสร้างไว้สำหรับต่อเติมได้ในอนาคตนะเพราะว่าตัวหลังคาตัวเสามันมาแข็งแรงอยู่แล้วนะครับคือใครที่แบบอยากจะต่ออยากทำอะไรตรงนี้นะครับใส่อลูมิเนียมหรือจะก่อเพิ่มสามารถทำได้เลยนะครับนี่ครับยังมีพื้นที่เป็นดินนะฮะไว้ปลูกต้นไม้ได้ใครมาแล้วแล้วอยากรื้อและปลูกต้นไม้ใหม่นี้ก็แล้วแต่ทุกท่านเลยคือระยะจากนี้ไปมีประมาณ สิบสองถึงสิบสาม เมตรความยาวนะครับความกว้างนี้น่าจะสักเจ็ดเมตรถึงแปดเมตรน่าจะได้ลูกค้าเขาตั้งใจว่าอยากจะเอาไว้ให้แบบคุณพ่อคุณแม่มาใช้งานตรงนี้นะครับไม่ต้องโดนแดดโดนฝนนะครับผมคือผมรู้สึกว่ามัน มันดูไม่ค่อยช้ำจริงๆถ้าใครสนใจแต่มาดูบ้านจริงๆอ่ะผมจะบอกเลยว่าแบบเออคุ้มจริงๆนะครับสำหรับใครที่ชอบบ้านมือสองนะที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับที่ผมทิ้งไว้แบบนี้เลยก็คือว่าเจ้าของเขาเดินต่อตรงไว้นะฮะแต่ถ้าใครไม่อยากได้สามารถตัดทิ้งได้นะครับสีรอบๆนะครับก็ยังเนียนอยู่เลยนะครับ ไม่ค่อยหมองคล้ำเท่าไหร่นะครับเข้ามาในบ้านครับ นี่ผมใส่รองเท้าเข้ามานะเพราะว่าเมื่อกี้ขออนุญาตเจ้าของละเพราะบ้านตอนนี้ยังไม่ทำความสะอาดแต่ถ้าก่อนส่งมอบทางเจ้าของยินดี Big Cleaning ให้ทั้งหมดพวกคราบต่างๆเราจะเคลียร์ให้ใหม่หมดนะครับส่วนตรงนี้ครับนี่มุ้งลวดอันนี้มันมีให้อยู่แล้วนะครับมุ้งลวดนี้ให้ข้างหลังนะครับส่วนผ้าม่านนะครับมันจะเป็นผ้าม่านตาไก่อะครับก็คือว่าเป็นแบบว่าพอใช้งานได้ดีกว่านะครับแต่ก็ไม่ได้กัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่กระเบื้องนี่เป็นกระเบื้องเดิมๆเลยนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งนั้นนะครับเรียกได้ว่าเดิมแท้โรงงาน นะครับไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรมีแต่เพิ่มเติมให้กับบ้านหลังนี้มามุมนี้ครับห้องครัว นะครับเออจริงๆแล้วถ้าเป็นคนทำอาหารจริงๆนะครับคราบตามซอกกระเบื้องจะมีพวกคราบเขม่าคราบน้ำมันนะครับ แต่นี่ไม่มีเลยคือหมายความว่าลูกค้าไม่ได้ใช้ครัวเลย และอีกอย่างหนึ่งที่มันเว้าไปตรงนี้นี่คือเตาแก๊สนะครับบ้านหลังนี้แต่ก่อนมันมีเตาแก๊สนะเขายกออกไป นะครับไม่ไม่ได้ใช้งานตรงนี้เลยนะครับหลังบ้านอีกจุดหนึ่งนะครับหลังนี้ก็ใส่หลังคาคลุมให้แล้วเช่นกันคือบ้านมาสิบปีแล้วเนี่ย อาจจะมีอุปกรณ์บางอย่างหรือ จุดงานบางอย่างที่มันดูเก่าไปนะต้องทำความเข้าใจด้วยนะเพราะว่าบ้านตั้งสิบปีแล้วแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกเลยก็คือว่า บ้านมันสิบปีก็จริงแต่ผมมาดูด้วยตาตัวเองต้องถอดแว่นดูเลยเนี่ย คือบ้านอ่ะไม่โทรมเลยมันจะมีแค่บางอย่างเท่านั้นที่แบบอาจจะต้องปรับเปลี่ยนนะครับเอาให้ดูสีเดิมๆได้เลยครับนี่นะ ดูครับ มีร่องรอยนิดๆหน่อยๆนะแต่ว่าโดยรวมผมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสีดีมาก นะครับอุ้ยตกตกใจ ตกใจ นู่นอะไร ผมนึกว่าใครมายืนอยู่ในบ้านนะครับโอ้โหยืนจักแร้เปียกเลยนะครับอันนี้คือห้องเก็บของนะครับแต่ว่าใช้งานก็พอเก็บของได้นะแต่ว่าต้องก้มเข้าไปเก็บหน่อยนะฮะซึ่งตรงนี้จะเป็นตู้ control อยู่ข้างล่างนะครับมี safety cut ด้วยแต่ว่าก็อยู่ที่การใช้งานนั่นแหละบางคนแบบว่าของไม่ค่อยเยอะห้องนี้ก็คืออาจจะไม่จำเป็นต่อไปห้องน้ำข้างล่างครับอันนี้พูดแบบไม่ไม่อวยเลยนะก็คือว่าจริงๆอ่ะชักโครกอ่ะมันใช้ได้แหละ นะครับแต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนใหม่นะฮะของบางอย่างบางชิ้นเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่กี่พันเองสามารถซื้อมาใส่มาเปลี่ยนได้แต่ถ้าใครแบบว่าเฮ้ยอยากได้เดิมๆอยู่ของจริงมันใช้ได้นะครับซิงค์น้ำนะครับเป็นของอเมริกันนะครับแล้วก็มี safety plug ด้วยดูสิ เนี่ยเป็น safety plug นะครับไว้ไดร์ผมได้นี่เปิดได้ครับนี่ safety plug นะครับแล้วก็ประตูนี้เป็นประตูที่เปิดไปก็จะไปโรงรถเมื่อกี้นะครับข้างบนนะครับบันไดนะครับจะเป็นลักษณะเป็นแนวโค้งเข้าไปเลยนะครับไม่มีชันพักนะครับคือเดินขึ้นไป แล้วก็ไปอยู่ชั้นสองได้เลยนะครับราวบันไดนะครับนี่อาจต้องเก็บสีใหม่นะครับก็จะมีร่องรอยในการแตกตามรอยต่อของไม้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้ผลกับการใช้งานนะเดี๋ยวผมเขย่าให้ดูนี่ นี่ดูดิเนี่ย ได้ยินไหม คือไม่ขยับเลยเอายาแนวมาอุดได้นะครับเนี่ยเราทำสีใหม่ก็ดูดีแล้วนะครับต่อไปครับข้างบนชั้นสองนะครับ ยังคงเป็นปาเก้อยู่นะครับสำหรับพื้นชั้นสองนะครับแต่นวัตกรรม สิบปีที่แล้วกับตอนนี้แตกต่างกัน สามารถรื้อเปลี่ยนเป็นกระเบื้องยางได้แต่ถ้าใครยังไม่อยากเปลี่ยนดูครับนี่ กล้องครับก้มมาหน่อยไม้ยังเดิมๆนะครับดูดิมีแค่คราบฝุ่นคราบอะไรไม่เป็นรอยเลยนี่คือห้อง master นะครับก็จะมีพวกร่องรอย เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับบ้านที่อายุประมาณนี้นะครับแล้วก็มีระเบียงแต่ระเบียงก็จะมีเป็นอุจจาระ bird นะครับผมอันนี้คือเดี๋ยวจะเคลียร์ให้หมด นะครับมันมีการตกแต่งทำเป็นเหมือนมานั่งเล็กๆออกไปด้วยนะครับเก๋ไก๋นะสามารถเอาไปนั่งได้นั่งชมวิวได้เพราะบ้านเราเป็นแปลงหัวมุมนะครับต่อไปครับนี่ห้องน้ำครับนี่เป็นห้องน้ำสำหรับห้อง master นะครับมีแยกโซนแห้งโซนเปียกชัดเจนสุขภัณฑ์ทุกอย่างครบหมดนะครับมีเครื่องทำอุ่นแถมให้ด้วยสามารถเอามานั่งแล้วก็อาบน้ำได้ นะครับสำหรับโซนตรงนี้นะครับก็กว้างนะครับหันไปนิดนึงครับลืมแจ้งนี่ มีแอร์แถมให้ตัวหนึ่งนะครับ ถึงจะเก่าไปแต่ก็ใช้ได้อยู่นะครับแปลงหัวมุมเนาะนี่ก็จะได้วิว ด้านข้างบ้านเดี๋ยวผมเปิดนะเป็นบานกระทุ้งผลักด้านล่างแบบนี้นะครับก็จะได้วิวต้นซอยแบบนี้ครับนี่ นี่นะครับ วิวด้านข้างบ้านโอ้โหแบบตรงตรงนี้มุมดีมากนะฮะนี่ นี่ครับโอ้โห ร่องรอยให้ดูจะๆเลยนะครับนี่นี่ก็เดี๋ยวเก็บได้ครับไม่ใช่ร่องรอยจาก โครงสร้างนะฮะสามารถมาเก็บได้นะครับห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะครับสำหรับห้องนอนเล็กนะครับไซส์ใช้ได้ครับไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับมีพื้นที่แยกโซนแห้งโซนเปียกชัดเจน สุขภัณฑ์ครบหมด เครื่องน้ำอุ่นหนึ่งเครื่อง ต่อไปห้องนอนที่สองครับ ผมดูจากสายตาก็ประมาณสักสามคูณสามนะฮะ โดยประมาณนะครับ หรืออาจจะกว้างกว่านี้ วางเตียงหกฟุตได้นะฮะ อยู่สักคนหรือสองคนพอดีนะครับ โดยรอบของบ้านเรานะครับ เนื่องจากว่าบ้านเราเป็นต้นซอยเนาะ หลังบ้านนะครับ ข้างบ้านนะครับ มีคนอยู่หมดนะครับ มีเพื่อนบ้านอยู่ครบถ้วนนะครับ มีเฉพาะบ้านเราเนี่ยฮะที่กำลังตามหาเจ้าของใหม่อยู่ คิดว่ามาซื้อบ้านมือสองแล้วจะกลัวว่าจะอยู่คนเดียวไหมไม่นะครับ รอบๆข้างมีคนอยู่ด้วยหมดนะครับ และห้องนอนที่สามครับผมรู้คุณจะตกใจแต่ที่นี่คือยังมีหิ้งอะไรแบบนี้ วางไว้อยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเจ้าของเขาจะมาขนไปให้นะครับผมปาเก้เนี่ยคือใหม่จริงๆนะครับ ใหม่มาก เอาจริงนะผมว่าห้องเก็บสีเล็กๆน้อยๆก็ดูใหม่แล้วนะครับ แทบไม่ต้องทำอะไรเลย ห้องนี้ก็จะเป็นวิวหน้าบ้านนะครับอ่ะเปิดไปชมหน่อยครับ หลังคาที่เขาต่อเติมเป็น ซี แพ็ค นะครับนี่ดูสิ บอกตรงนะผมชอบโซนนี้มากเลยอะมันเหมือนแบบคุณมีสวนสาธารณะเล็กๆอยู่ในบ้านเลยนะครับ เอาพวกชิงช้าสไลเดอร์ใช่ไหมบ่อกระบะทรายมาวางเนี่ยครับมันเหมือนเป็นแบบ สวนเด็กเล่นเล็กๆในบ้านได้เลยนะครับเนี่ยใครที่มีลูกน้อยนะผมว่าเหมาะมากๆและคือเล่นได้สะเทินน้ำสะเทินบกนะครับแดดไม่โดนฝนไม่มีนะครับเพราะว่าคุมหลังคาให้หมดแล้วไฟเป็น แอล อี ดี ด้วยส่วนใครที่มีพ่อบ้านเป็นสายดื่มนะ สบายครับแต่ต้องระวังเรื่องฟืนไฟนิดนึงนะเพราะว่านี้มันมันเป็นหญ้าเทียมขนาดที่ดินนะครับผม
เจ็ดสิบสี่ ตารางวานะครับผม
พื้นที่ที่สอยในบ้านรวมต่อเติมทุกอย่างเนี่ยผมว่ามีประมาณสามร้อยกว่าๆถึงสี่ร้อยคือจะบอกว่าแค่ที่ดินในโครงการจัดสรรแบบนี้ผมว่าตกต่อตารางวาก็ผมว่าเป็น สองหมื่น แล้วแต่นะครับอันนี้บ้านรวมที่ดินรวมต่อเติม
ราคาเพียง สามล้านสามแสนบาทเท่านั้นนะครับผม
สำหรับใครที่ ไม่ได้ worry ว่าบ้านเนี่ยจะเป็นมือหนึ่งมือสองคือคนที่ชอบความคุ้มค่าชอบบ้านที่อยู่แล้วจบไม่ต้องต่อเติมเพิ่มชอบบ้านที่อยู่ในโครงการมีระบบรักษาความปลอดภัยมีคนช่วยดูแลขยะดูแลถนนดูแลหญ้าไม่ให้ดูรกนะครับผม ตอบโจทย์ที่สุดไม่ต้องคิดอะไรมากผมใช้ตาของผมนะครับ confirm ดูสภาพบ้านให้แล้วนะฮะแต่ถ้าใครอยากชัวร์ สามารถมาดูบ้านจริงๆกับเราได้เลยนะครับผมผ่อนต่อเดือนเคลมที่ประมาณสักหมื่นต้นๆแล้วกัน นะครับผมใครสนใจอยากดูบ้านกับเราสามารถทัก inbox หรือโทรมาหาผมได้เลยนะครับผมฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับบ้านมือสองของเรานะหมู่บ้านนนทิพาพิกัดแม่โจ้และพบกันนะครับสวัสดีครับ เจอกันเด้อ